ราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงาน ให้กับชาวราศีกรกฎในเดือน สิงหาคมนะคะ มาดู พลังงานของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องใหญ่เรื่องเซอร์ไพรส์ข่าวดี ของชาวราศีกรกฎในเดือน สิงหาคมจะเกิดอะไรคะ ขอใบนี้ค่ะ ว้าว เวล ขอพลังงานชาวราศีกรกฎสวยงามมากๆเลย ในเดือนสิงหาคม คุณจะได้รับข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์อะไรคะ Celebrations Fun Enjoyment ว้าว สวยงามมากค่ะ ชาวราศีกรกฎ Peace and Harmony ชาวราศีกรกฎ เห็นสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นแล้วนะเชื่อว่านี่คือสัญญาณ พลังงานของคุณในเดือนสิงหาคม ของชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องใหญ่เรื่องเซอร์ไพรส์ข่าวดีที่กำลังจะได้รับสัญญาณของการเติบโตในเรื่องของการเงินการเดินทางความสำเร็จ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ เงินที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามานะโชค เงินก้อนใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันนี่เงินนะคะเงินความเจริญรุ่งเรืองที่คุณกำลังที่จะได้รับชัยชนะและความสำเร็จ คุณมีเป้าหมายอะไรชาวราศีกรกฎนะคะ คือจังหวะของชีวิตบางอย่างเหมือนกับว่า จะเข้ามาเสิร์ฟเลยนะคะ สิ่งที่ทำไว้สิ่งที่ตั้งใจกำลังจะเกิดขึ้นเข้ามาเสิร์ฟถึงที่ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินความเจริญรุ่งเรืองเงินก้อนใหญ่ทรัพย์สินอสังหา นะคะ สิ่งที่กำลังหลั่งไหลกำลังที่จะเดินทางมาหาคุณหรือว่าคุณกำลังเดินทางไปหาสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลง new job แล้วก็ career นะคะ คุณจะมี โอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ job ใหม่ เปลี่ยนแปลงนะคะ จะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียว หรือว่า สิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณไปสู่หนทางใหม่ๆของชีวิตชาวราศีกรกฎ แต่เหมือนอะไรมีอะไรบางอย่างดลจิตดลใจทำให้คุณต้องมีจ็อบใหม่ด้วยเช่นกันนะคะจ็อบเสริมงานเสริมอะไรแบบนี้ หรือว่า สิ่งนั้นทำให้คุณรู้สึกโฟลว์แล้วก็ลื่นไหลในเรื่องของการเงินมากๆเลย มีเข้ามาทำให้รู้สึกว่าหอมปากหอมคอด้วยในเดือนสิงหาคม Leader นะคะ Success toward success ค่ะ คุณกำลังไต่ระดับไปสู่ความเป็นผู้นำแล้วก็ความสำเร็จหน้าที่การงานการเติบโต แล้วก็เรียกได้ว่ากำลังเฉลิมฉลองกับข่าวดี ข่าวดีในงาน ข่าวดีในเงิน ข่าวดีตำแหน่งการงาน หรือว่าการโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ การเฉลิมฉลองความสุขช่วงเวลาสนุกสนานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมด้วย เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แล้วก็ peace and harmony ความสงบบางอย่างภายในของคุณกำลังทำให้คุณเข้าถึงกับสิ่งที่คุณรอ เหมือนชาวราศีกรกฎคุณมี sixth sense สัญชาตญาณของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการ control ตัวเอง หรือว่าการได้รับรู้ sense พลังงานบางอย่างว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ว่าคุณกำลังได้ตามหาสิ่งที่คุณตั้งใจ ธรรมชาติการเดินทางทำให้คุณได้รับโชคดีทำให้คุณได้ข่าวดีทำให้คุณได้มีงานมีเงินที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆจริงๆ คุณอาจจะได้ ออกงานบ่อย เดินทางบ่อยนะคะ หรือว่าเป็นเป้าหมายหรือว่าการเดินทางสิ่งนั้นแบบ ครั้งใหญ่ของชีวิตเลยทีเดียวในเดือนสิงหาคมนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือ พลังงานชาวราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ทีนี้มาขอขยายความนะคะ ชาวราศีกรกฎสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กับชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม เรื่องใหญ่ ข่าวเซอร์ไพรส์ของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม สงครามความสำเร็จในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีกรกฎ The Magician 8 เหรียญ ว้าว ราชาถ้วย 4 ดาบ แล้วก็ The Hierophant ใบนี้จะออกมา อู้ อัศวินไม้เท้า วีรบุรุษ แห่งความสำเร็จนะคะ ศึก ครั้งนี้ในชีวิตของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จบอกได้เลยนะคะ เพราะว่าขึ้นในเรื่องของ The Magician ใบแรกเลย แล้วก็ 8 เหรียญราชาถ้วย นี่คือคุณธาตุน้ำกรกฎ ความมหัศจรรย์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ ไม่ว่าจะเป็น ในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินความสำเร็จนะ ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความขยัน การลงทุนในตัวเองนะ 8 เหรียญคือความแบบใส่ใจในตัวเองนะคะ รายละเอียดทุกอย่าง ดีเทล ทักษะ หรือว่าการค้นคว้าหาความรู้อะไรบางอย่าง หรือว่าการเสริมในด้านอื่นๆนะ เรียกได้ว่า คือมันต้องมีการเสริมบางอย่างเกิดขึ้น ทักษะ ความตั้งใจ ความอดทน แล้วก็การทุ่มเทความขยัน ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณได้ตำแหน่งการงานใหม่ ให้คุณได้โยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ ให้คุณได้กล้าที่จะได้ทำในสิ่งที่เกิดขึ้นในความท้าทาย ที่เป็นสิ่งที่ใหญ่ๆจริงๆนะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆกับ The Magician เพราะฉะนั้นเชื่อว่า สิ่งที่คุณมีนะคะ สิ่งที่พิเศษในตัวตนของคุณ กำลังทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จไลฟ์สไตล์นะคะไอเดีย แล้วก็ความมุ่งมั่นและตั้งใจ สิ่งที่ใช่และสิ่งที่ถูกต้องนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนที่มีความสุภาพมีความอ่อนโยน แล้วคุณก็มีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง คุณมีความฉลาดมากๆนะคะ ฉลาดเฉลียวแล้วก็สามารถที่จะหาเสาะแสวงหาหรือว่าหาข้อมูลหรือว่า เรียนรู้หรือว่าทำในสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ ในเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่ายอมแพ้ชาวราศีกรกฎเป็นเดือนแห่งการแบบต้องลุยกับตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าสี่ดาบหรือ Hierophant แล้วก็อัศวินไม้เท้าสวยงามมาก เชื่อว่าคุณมีการ ชะลอบางสิ่งบางอย่างไว้ด้วยเช่นกัน การชะลอการวางแผน การทิ้งระยะห่างกับอะไรบางอย่างนะคะ การที่จะแบบศึกษาเวลากับตัวเอง คืออดทนที่จะได้คุยกับตัวเองหรือว่าเรียนรู้กับตัวเอง อดทนกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เพื่อที่จะมองเหตุผล เพื่อที่จะก้าวไปสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง หรือการเดินทางของคุณทำให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณได้ไปกราบไหว้ ไปขอพร ไปสักการะ หรือบางอย่างสิ่งนั้นนะคะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จเพราะว่าอัศวินไม้เท้าคือความสำเร็จอยู่แล้วอัศวินไม้เท้าคือชัยชนะอยู่แล้วด้วย Hierophant คือความเป็นตัวตนของคุณอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณมีการเชื่อมโยงการ connect กับทุกอย่างที่คุณต้องการตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ สิ่งที่ขอพร สิ่งที่ทำไว้กำลังจะเกิดผลลัพธ์อย่างภาคภูมิใจมาก ๆ เลย เชื่อว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดินทางนะคะ ล่องไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็เหมือน สัญชาตญาณของคุณกำลังพาคุณเข้าไปสู่ พลังภายในของตัวเองลึกๆจริง ๆ เพราะว่าเกิดในเรื่องของ peace and harmony การเข้าถึงความเงียบความสงบภายในของตัวเอง สี่ไม้เท้านะคะ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจที่จะได้ทำสิ่งนั้น ตัดสินใจที่จะได้ขยับขยายเติบโตในสิ่งสิ่งนั้น นี่คือการเฉลิมฉลอง นี่คือความสุข นี่คือบ้าน นี่คือความมั่นคง และก็ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น งานใหม่ จ็อบใหม่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตำแหน่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะมีการขยับเติบโตความมั่นคงที่มากขึ้นนะคะกำลังที่จะมีบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับคุณในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ อะไรบางอย่างที่มันเป็นบางสิ่งที่เข้ามา สะท้อนหรือกระทบกระเทือนนะคะ กับตัวตนของคุณใจเย็นไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทำให้เราไปสู่ความมั่นคงที่ดีกว่า หรือว่าความมั่งคั่งที่เติบโตในอนาคตระยะยาวเช่นกัน พลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ หนึ่งไม้เท้า คุณมีความตื่นเต้นใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ ความตื่นเต้นบางอย่าง เป้าหมายบางอย่างที่ใกล้มากขึ้น มีพลังของการจุดไฟบางสิ่งเกิดขึ้น หา passion ของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง คือเรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำให้คุณมีพลัง มีความเชื่อมั่น มี มีแรงมีพลังที่ จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จมากมากๆเลยนะคะ คือรู้สึกแบบนั้นว่าคุณกำลังคว้าโอกาสความสำเร็จครั้งใหญ่มากๆ เหมือนกับว่าคุณอาจจะพบเจอบางเรื่องที่ตื่นเต้น หรือบางเรื่องที่แบบท้าทายคุณ หรือบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องทำอ่ะ มันต้องทำ มันต้องไปอะไรแบบนี้ค่ะ มันคือแรงกระตุ้นบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าภายในของคุณด้วยสัญชาตญาณความเป็นผู้นำความสำเร็จนะคะ ที่กำลังจะทำให้คุณได้เติบโต ได้เห็นได้รับรู้พลังงานใหม่ๆของตัวเอง ได้เปลี่ยนแปลงความสำเร็จไปในสิ่งที่ดีกว่า คุณมีแรงกระตุ้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีแรงกระตุ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนไกล คนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิหรือว่าการเดินทางทำให้คุณได้รับข่าวดี 5 ดาบ นะคะ ใจเย็นในการสื่อสาร ใจเย็นในการวางแผน ใจเย็นกับสิ่งที่คุณกำลังเคลื่อนตัวไปรับโชคดีและโชคลาภที่กำลังจะมาหาคุณนะคะ โชคดีโชคลาภนั้นเกิดจากการที่คุณกำลังรู้สึกว่า วางแผนเป้าหมายแล้วก็อดทนรอจังหวะที่ใช่ของชีวิต The Wheel of Fortune นะคะ คุณกำลังดึงดูดความสำเร็จเข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะ คุณกำลังสู้กับอุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีมากกว่าที่คุณเคยสูญเสียไปแน่นอน นี่คือความสำเร็จนะคะ อนุญาตให้คุณได้สัมผัสกับบางอย่างที่เข้ามาท้าทายคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเรื่องของอะไร คุณสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งสิ่งนั้นไป และเจอสิ่งที่ดีกว่า The Hangman การตระหนักรู้กับบางอย่างในตัวเอง จะทำให้คุณเข้าถึงซึมลึกในเรื่องของจิตวิญญาณและพาคุณเติบโตสู่ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต และแน่นอน อนาคตมีเรื่องราวที่เข้ามาท้าทาย มากกว่านี้แน่นอนนะคะ อัศวินดาบ ความท้าทายความสำเร็จการเผชิญหน้ากับความสำเร็จที่มากกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ เชื่อว่าจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ Ask for help นะคะ คุณอาจจะมีคำพูดหรือว่าที่ปรึกษาจากใครบางคนที่ให้คุณได้ not the right time นะคะ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ในบางอย่างบางเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่เป็นจังหวะที่ดีมากๆที่เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นค่ะ เพราะ เงินงานสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น พลังงานของคุณคือการเติบโตคือความสำเร็จแน่นอน แต่ทุกอย่างบางอย่างมันจะต้องคลี่คลายเป็น step by step ก่อน เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันจะดีขึ้น ใจเย็นๆนะคะ มีบางสิ่งที่ มันจะต้องรอจังหวะของชีวิต มีบางสิ่งที่คุณอาจจะได้คำปรึกษาหารือ หรือว่าบางสิ่งที่อาจจะต้องรอบางอย่างก่อน เชื่อว่าคุณเข้าใจราศีกรกฎนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ